ทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้มีการร่วมกันประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พร้อมติดตามสถานการณ์น้ำครับ เพื่อเตรียมป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ครับ นายอนุพงษ์ สุขสมนิตครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะทำงานศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีการร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนางสาวสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และก็นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รมช.มหาดไทยนะครับ เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย พร้อมสั่งการหรือว่าประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีในการให้ความช่วยเหลือและก็เยียวยาประชาชนอย่างเร่งด่วน ถูกต้องตามระเบียบราชการ สำหรับปริมาณกักเก็บน้ำในสองเขื่อนใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งก็ได้แก่เขื่อนราศีสไลยและก็เขื่อนหัวนา ปริมาณการกักเก็บน้ำในภาพรวมเฉลี่ยอยู่ร้อยละ 50 ขณะที่อ่างเก็บน้ำทั้ง 16 แห่ง ความจุในการกักเก็บน้ำเกินความจุเพียงหนึ่งแห่ง เกือบเต็มความจุสี่แห่ง ขณะที่การกักเก็บน้ำยังบ่ถึงครึ่งหนึ่งของความจุ 11 แห่ง ถึงแนวใดก็ตามครับ ขณะที่ในช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้พยากรณ์อากาศว่าระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 กันยายนนี้ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ จึงได้มีการกำชับกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา อาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลากได้ จึงต้องเฝ้าระวังนะครับ พร้อมประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเองครับ ต้องเตรียมเครื่องจักร วัสดุอุปกรณ์ และก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้มีความพร้อมในการรับสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ยังย้ำอีกว่า ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดศรีสะเกษต้องมีแผนเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำฝนที่อาจจะตกหนักแบบบ่ได้ตั้งโตไว้ โดยให้ประสานพื้นที่เสี่ยงที่เคยถูกน้ำท่วม เตรียมพร้อมนะครับ จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว อีกทั้งยังต้องเตรียมเครื่องจักร ยานพาหนะ และก็อุปกรณ์เผชิญเหตุ ให้พร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมงครับ